สวัสดีครับวันนี้พบกับนัทอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับโชว์รูมของเรานะครับถ้ามาจากสระบุรีก่อนเข้าโคราชนะครับก็ ก่อนถึงจังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนเลี้ยวบายพาส ไปทางซ้ายไปทางขอนแก่นนะครับก็จะพบโชว์รูมอยู่ริมถนนมิตรภาพเส้นหลักเลยนะครับ ตรงข้ามกับสำเพ็งโคราชนะครับหาง่ายครับอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับด้านหลังผมนะฮะก็จะเป็นรถบรรทุก ISUZU 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ รุ่น FVM 240 แรงม้าต่อตัวถังจะเห็นว่าเป็นแท้งนะครับเป็นแท้งนะฮะเป็นแท้งอะไรเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับไปชมกันเลย ก็เริ่มต้นจากหัวเก๋งชัสซีนะครับที่นำมาต่อเป็นรถแท้งนมนี่นะฮะ ก็จะเป็น 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ สังเกตจากสติกเกอร์ข้างประตูนะครับเป็นรุ่น FVM กำลังแรงม้า 240 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็อยู่ที่ 7,790 ซีซีนะครับ ตัวนี้ความยาวชัสซี ในช่วงที่ต่อตัวถังจะอยู่ที่6เมตร60เซนติเมตรนะครับ ต่อเป็นแท้งสแตนเลสนะครับ เป็นรถวิ่งนมครับ น้ำนมวัวเนี่ยฮะ นะครับจะเป็นแท้งสแตนเลสทั้งลูกเลย นะครับ เพราะคำนึงในเรื่องของ การ คงทนเนาะป้องกันการกัดกร่อน นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของป้องกัน สิ่งเจือปนเพราะว่านมเนี่ยเป็นอาหาร นะครับเป็นเครื่องดื่มนะฮะ วัสดุ ที่จะใช้ ต่อเป็นแท้งเอามากักเก็บนมเนี่ย ก็ต้องมีความ สะอาดนะฮะแล้วก็ ไม่มีสิ่งปนเปื้อนไม่มีสิ่งที่จะทำให้ เจือปนลงไปในน้ำนมของเราได้นะ เพราะว่า จะต้องเอาไปเป็นอาหารให้ มนุษย์ดื่มนะฮะ นะครับ โครงสร้างการวางแท้งนะครับ เขาก็จะนะครับ มีแผ่นเพจรองเนาะ นะครับ แล้วก็ยึดติดกับชัสซีรถ ไม่ใช่ด้วยการเชื่อมนะครับ อย่างถ้าเกิดว่า รถเราใช้ไปนานๆแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนไป ใช้ตัวถังอย่างอื่นนะครับ เราก็เอาออกได้เลย นะครับ เพราะมันไม่ได้เชื่อมอยู่นะครับก็จะกลายเป็นรถแชสซีเหมือนมาจากโรงงานนะครับ หลักการทำตัวถังกับรถบรรทุกก็จะทำในลักษณะนี้ ถังน้ำมันนะครับสำหรับรุ่นนี้240 6 เมตร 6ให้ถังน้ำมันที่ความจุ200 ลิตรมานะครับ200 ลิตร นะครับ ถังก็จะกลางๆ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆเขาก็จะ ใช้370 ลิตรนะครับก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบๆเท่าตัว นะครับ ล้อ 22.5 นิ้วนะครับ น็อตล้อ 10 ตัวรับแรงบิดได้ดี นะครับยางใช้ Bridgestone รุ่น R157 นะครับ เป็นเรเดียนแบบไม่มียางใน ก็เหมาะกับการวิ่งหลังถนนได้ดี นะครับ ความสามารถในการยึดเกาะถนนที่ดีนะครับระบบเบรกเป็น ระบบลมล้วนนะครับเป็นระบบเบรกที่ดีที่สุดในรถบรรทุก10 ล้อที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปดู ตรงคัสซีบริเวณล้อหลังนะครับจะมีแขนรับแรงบิดรูปตัว V นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ช่วยกระจายน้ำหนักของสินค้าช่วยในการทรงตัวแล้วก็ลดการสั่นสะเทือน ของรถนะครับเวลาบรรทุกของเวลาวิ่งบนเส้นทางต่างๆนะครับก็เป็นเทคโนโลยี ที่ Isuzu นำมาใช้นะครับ ทีนี้เรามาสำรวจ แท้งกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้เป็นด้านหลังรถนะครับมีกันชน ทำไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อันนี้ที่สังเกต ก่อนจะจดทะเบียนเราต้อง ติดสติกเกอร์ นะครับด้านหลังยังไม่เห็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องติดสติกเกอร์สะท้อนแสงก่อนแต่ด้านข้างติดแล้วเรียบร้อยนะครับถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ด้านท้าย ของแท้งด้านหลังนะครับ ก็จะมีท่อทางน้ำนมออกนะฮะมี2ไม่ใช่2เป็น3ท่อนะครับ ทำไมถึงเป็น3ท่อ สงสัยกันไหมครับ แล้วก็ด้านบนนะครับจะมี ช่องเปิดที่เป็นแมนโฮลอยู่3ช่องเปิด แสดงว่าภายในแท้งเนี่ย ต้องมีการกั้นห้อง แบ่งเป็นห้องห้องอยู่3ห้องนะครับ เพราะว่าภายในแท้งเนี่ยไม่ใช่ เป็นห้องโล่งๆยาวนะครับ มันจะมี partition หรือว่าในส่วนของ เหล็กที่กั้นเป็นห้องๆอยู่3ห้อง นะฮะ ท่อ แต่ละท่อที่ออกมาที่มี3ท่อทางก็จะ เชื่อมต่อกับ ภายใน ท่อละห้องท่อละห้องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าข้างในเนี่ยแบ่งเป็น3ห้องอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็ด้านข้างนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวรถ ก็จะมีบันไดปีนขึ้นไป ข้างบนแท้งนะครับ อยู่บริเวณกลางรถพอดี นะครับ ไปดูใกล้ๆกันหน่อย นี่ครับ ก็เป็นสแตนเลสเกรดดีเลยครับ เชื่อมมาอย่างสวยงาม การปัดแนวอะไรต่างๆเก็บงานเรียบร้อยมากๆนะครับ บริเวณซุ้มล้อ เช่นกันนะครับสแตนเลสเหมือนกัน นะครับ ก็จะเรียบร้อยดูดีมากเลย นะครับมันเข้ากัน ดูลงตัวไปทั้งคันเลยฮะ นี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับของรถแท้ง บรรทุกน้ำนมนะครับ ด้านบนก็จะมี ฝาแมนโฮนะครับ แล้วก็จะมีทางเดิน นะเป็นเหล็กลายกันลื่น นะครับเดินยาวตั้งแต่ ท้ายแท้งจนถึงหัวแท้งนะครับ ระบบท่อทาง นะครับไปต่างๆนะครับ เนี่ยโอ้แนวเชื่อม เรียบร้อยสวยงามดีเป็นสแตนเลสนะครับ ก็เป็นงานสแตนเลสทั้งลูกนะครับ ในเรื่องของราคาก็ไม่ต้องห่วงครับ ว่าจะถูก นะครับ เนื่องด้วย จากคุณสมบัติ และราคาของวัสดุนะครับ ที่มีราคาสูงแน่นอนอยู่แล้วนะครับสแตนเลสเกรดนี้ น่าจะเป็นเกรด ที่มีความคงทนและสวยงาม ถ้าผมคาดไม่ผิดก็จะเป็น เกรด304นะครับ งานก็จะออกมาดูดีนะครับประกอบกับฝีมือช่างด้วยแหละฮะ แนวเชื่อมอะไรต่างๆพอเขาเชื่อมแล้วเนี่ย นะครับ ดูสังเกตดูเกล็ดเชื่อม ว่าจะมีการเรียงตัว ที่เรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ต้องมีการปัดเจีย พวก ฟักพวกสะเก็ดที่คุมแนวเชื่อมอยู่ให้เรียบร้อยเนี่ย แนวเชื่อมของถังเห็นไหมครับ พอเชื่อมแล้วก็ต้องมีการเจียการปัด นะฮะ ดูรอยต่อมันจะเนียบเนียนเลยฮะ ดูแล้วไม่ขัดหูขัดตาเลยฮะ เนี่ยดูดีมากๆนะ ปลายท่อเขาก็ เรียกว่าเก็บงานดีนะครับ ปลายจริงๆจากโรงงานก็เราจะเห็นว่า เหล็กมันจะต่างกันใช่ไหมนี่เขาก็จะเชื่อม ท่อสแตนเลสต่อออกมา เก็บงานได้ดีครับ ปลายท่อก็จะอยู่ห่างจากตัว ยางรถด้วย นะครับ นี่ดูระบบเบรกกันชัดๆนะครับ เป็น เบรกลมล้วนนะครับอันนี้เป็นหม้อลม2ชั้นเนาะ เวลาที่เราขึ้นเบรกมือตรงนี้มันก็จะหยุด เพลาท้ายคู่หน้านะครับ ในส่วนของ ถังลมเบรกนะครับจะเป็นเหล็กนะครับ การดูแลประจำวันก็ นะครับไล่ความชื้นออกจากถังลมเบรกก็เอานิ้วดึง นะครับ ปล่อยไล่ความชื้นออกนะครับแต่ตรงนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่า Air Dryer นะครับตัวไล่ความชื้นอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆถังลมเบรก ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่จามความชื้นออกให้อัตโนมัติ การบำรุงรักษาก็เปลี่ยนพวก สารดูดความชื้นโอลิง ยางอะไรต่างๆนะครับ ทุกปีครึ่งหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับอันนี้สำคัญนะ ถ้าใช้ยาวๆเลยเนี่ย พวกสารดูดความชื้นอะไรมันจะเสื่อมสภาพเป็นโคลนดูดความชื้นไม่ได้นะครับทำให้ ระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบหรือว่า ส่วนอื่นๆที่ใช้ ลมเข้าไปเกี่ยวเนี่ย มันจะมีปัญหาได้ในภายหลังนะครับ ครับ และสำหรับ ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น สหกรณ์โคนมนะครับหรือว่าเป็น ธุรกิจเอกชนนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำนมนะครับ ใช้รถในลักษณะที่ต้องขนส่งน้ำนมดิบนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ กับทางผมนะครับที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา นะครับแจ้งเบอร์โทรนะครับ 0895220077 ครับ ผมทำรายละเอียดให้นะครับไม่ว่าจะเป็นราคา เงื่อนไขต่างๆนะครับหรือต้องการจะปรึกษาทางด้านเทคนิค นะครับ จะต่อรถที่ไหนอะไรยังไง ให้ได้รถบรรทุกที่มีคุณภาพใช้งานได้ยาวนาน นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามานะครับยินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่งนะครับ และสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า กับผมนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ